ก็จริงๆ แบรนด์ Arthur Sleep นี้สร้างขึ้นมา establish มาได้ประมาณ 12 ปีที่แล้วแต่ว่าแต่ก่อนเราทำเหมือนเป็นทำเป็นโรงงานทำ OEM ให้ห้างต่างๆในยุโรปนะครับแล้วก็ประมาณช่วง 4 ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าของเขาเจกับคริสเขาได้เปิดร้านที่ Savile Row ข้างๆกับ Drake's อันนี้เป็นโมเดลที่หนึ่งในทีมของเราดีไซน์นะครับชื่อ Caledonian Slipper ครับอันนี้เราก็จะเป็นเหมือนเวลาไปแบบไปโชว์รูมรถเนี่ยก็จะมีเป็นแบบ interior ให้เลือกใช่ไหมครับอันนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้เป็นแบบเป็นหนังกลับเป็น suede หรือว่าอยากได้เป็นพวก deer skin เครื่องนี้เป็นเครื่อง 3D LiDAR scanner นะครับก็คือเอาเท้าเข้าไปวางไว้คือเท้าทุกคนเนี่ยสองด้านไม่เท่ากันอยู่แล้วแล้วตัวนี้ก็จะสามารถวัดเท้าเราเพื่อเอา measurement ไปทำรองเท้าที่ factory ของเราครับ สวัสดีครับจ็อบนะครับจาก Arthur Sleep ครับคือจริงๆ Arthur Sleep เป็นแบรนด์รองเท้าที่เราให้ลูกค้าสามารถ customization ตั้งแต่เลือก material ได้เลือก last ได้ แล้วคู่ที่เราทำเนี่ยทำคู่ต่อคู่ เพราะฉะนั้นเราไม่มีสต็อกเลย เราจะพาไปดูวิธีการวัดเท้าที่ใช้เครื่องLiDAR scanner 3 มิตินะครับ แล้วก็พาไปดู material แล้วก็โมเดลต่างๆ ที่มีในร้านตอนนี้ครับ เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับ โอเคครับ ก็จริงๆ แบรนด์ Arthur Sleep นี้สร้างขึ้นมา establish มาได้ประมาณ 12 ปีที่แล้ว แต่ว่าแต่ก่อนเราทำเหมือนเป็นทำเป็นโรงงานทำ OEM ให้ห้างต่างๆในยุโรปนะครับ แล้วก็ประมาณช่วง 4 ปีที่แล้วเนี่ยเจ้าของเขาเจกับคริสเขาได้เปิดร้านที่ Savile Row ข้างๆกับ Drake's ก็ทำเป็นแต่ก่อน Factory เราก็อยู่ข้างล่างเลยทุกอย่างเราก็วัดข้างบนแล้วก็เลือกโมเดลข้างบนได้เลย แล้วก็ข้างล่างลูกค้าก็สามารถเดินลงไปดู แล้วก็เลือกว่าแบบเอออยากทำตรงนี้ยังไงเลือก material ยังไง ก็มีห้องเป็นห้อง stock room ให้ดูเลยครับ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านใหม่นะครับอันนี้อยู่ที่ Mount Street เราก็จะพามาดูโมเดลที่เป็น signature model ของเราที่เราทำมาสักพักแล้ว จริงๆ ตัวนี้ชื่อว่า Castro ครับ Castro เป็นรองเท้า ผมว่าเป็นสไตล์แบบ Grecian slipper จริงๆเขาสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ sole แบบไหน ตัวนี้เป็น rubber sole ครับผมว่าคนที่ชอบแบบใส่แบบเดินทุกวันเดินบ่อยๆหรือใช้แบบใช้งานบ่อยๆในช่วงซัมเมอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ผมว่าใส่แล้ว comfortable ใส่แล้วนุ่ม แล้วก็ใส่ไปได้ในหลายหลายแบบจากแบบ city to beach to แบบไปอีเวนต์ตอนเย็นๆก็ยังใส่ได้อยู่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมแนะนำแล้วก็ตัวที่เราทำอีกเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับ อันนี้เป็นโมเดลที่หนึ่งใน ทีมของเราดีไซน์นะครับชื่อ Caledonian Slipper ครับ ก็คือจะเป็น full strap แต่ว่า full strap เราจะทำจากข้างๆ ไม่ได้ตรงลงมาเลย คือลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้แวมที่สูงขึ้นหน่อย ส่วนมากผมว่ารองเท้าเราจะทำแวมที่ต่ำกว่าทั่วไปอะให้มันมีความแบบมีลุคที่ดู vintage กว่าทั่วไปหน่อย แล้วก็ตัวนี้เป็นหนึ่งในโมเดลที่ผมแนะนำว่าใส่ในความ casual ได้หน่อย ใส่ไปทะเลก็ได้จริงๆ หรือว่าใส่อยู่ในเมืองทุกวันทำงานถ้าทำเป็นสีแบบ tonal tonal ใส่กับสูททั่วไปก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่เป็นรองเท้าคู่ใจผมคู่หนึ่งที่ผมใส่บ่อยๆเหมือนกันครับตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ผมว่าไม่มีใครทำเหมือนเป็นโมเดลที่เราสร้างขึ้นมา ชื่อว่า Pablo's ครับ Pablo เนี่ยเป็นนึกถึงเวลาเราไปเที่ยวเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นต้องการรองเท้าที่เหมือนใส่ไปออฟฟิศก็ได้ หรือแบบตอนเย็นต้องไปสนามบินแล้วต้องบินไปที่อื่นอะไรเงี้ยเป็น traveling shoe ตัวหนึ่งครับชื่อ Pablo's ที่จริงชื่อมาจาก Pablo Escobar ครับวิ่งขึ้นเครื่องบินได้เลย <laughs> ต้องโหลดมา แต่ตัวนี้เป็นตัวที่เราทำตัวนี้เป็นหนัง grain นะครับแล้วก็สี burgundy ผมว่าบางคนเนี่ยที่ชอบสีแบบมืดๆหน่อย หรือว่าคนที่ชอบรองเท้าสีน้ำตาล แต่อยากได้อะไรที่มีความ formal ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมว่า cut แบบหน้ามันแบบมีความ formal ถ้าเวลาใส่รองเท้าแล้วแบบเบรกประมาณนี้พอดีเลยแต่ก็เป็นรองเท้าที่สามารถใส่ไปเที่ยวได้เหมือนกัน ผมก็เวลาเดินทางก็ใช้คู่นี้บ่อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าแนะนำเลย ถ้าสมมติคนที่แบบเอออยากไปออฟฟิศทุกวันนี้แต่ไม่ได้อยากใส่ออกซฟอร์ดไปอะไรเงี้ยตัวนี้เป็นหนึ่ง choice ที่ผมว่าเป็นอะไรที่ใหม่ที่ไม่ค่อยมีคนทำเหมือนกัน Globetrotter Slippers ครับ ชื่อมาจากผมว่าคนที่เดินทางบ่อยๆ เวลาอยู่ในเครื่องบินหรืออยู่ในบ้านเนี่ยแบบต้องการความสะดวกสบายใช่ไหมครับ คือคู่นี้ก็เป็น slipper ที่สามารถใส่ในบ้านได้ก็เป็นพื้นเป็นแบบ suede sole ที่สามารถใส่ได้ทุกวัน แล้วก็ตัวนี้ทำจาก deer skin นะครับ มีความนุ่มแล้วก็มีความที่แบบยืดหยุ่นได้สูงเหมือนกัน แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเคสที่สามารถเวลาเดินทางเนี่ยก็จะสามารถเดินทางเป็นคู่อย่างนี้ได้เลยแล้วก็สามารถใส่ได้ อย่างนี้ก็เป็นเคสนะครับ สมมติว่าเวลาเดินทางก็ใช้ Globetrotter Mules ได้ สามารถเปิดขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ได้เลย ผมว่าในการเดินทางเนี่ยเป็น essential ที่ต้องมีเหมือนกัน นะครับคู่นี้ถ้าใครเดินทางบ่อยๆหรืออยู่บ้านต้องการรองเท้าที่ใส่แล้วสะดวกสบายเป็นคู่ที่ดีมากๆ แต่ว่าช่วงนี้เริ่มหน้าหนาวแล้ว ถ้าใครที่ไม่ได้อยู่ที่ไทยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้ชื่อ Engadine Boots ครับ Engadine Boots เป็นรองเท้าที่ผมว่า เป็นรองเท้าที่ดูธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาเลย คู่นี้คือถ้าคนที่ชอบใส่ไปแบบไปแอลหรือว่าคนที่จะไปสกีอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็ต้องการรองเท้าที่แบบสามารถแบบ gliding ไปได้หลาย ๆ ที่ อันนี้เป็น combination ที่เราโชว์นะครับ ก็คือเป็น suede ในตัว body หลักแล้วก็เป็นหนัง grain upper ข้างบน แต่ข้อดีของเราเนี่ยคือข้างในเนี่ยเป็น shearling นะครับสามารถใส่เป็น shearling ได้ถ้าต้องการคนที่ชอบความอุ่น แต่อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือ sole ครับ sole ของเราเป็นตัวที่สามารถดึงออกมา แล้วเวลาลงไป glacier หรือบนน้ำแข็งยิ่งพื้นลื่นๆเนี่ยผมว่าตัวนี้เป็นตัวที่ไม่มีใครทำเหมือน อันนี้เราก็ได้ develop กับทีมที่อิตาลีนะครับเพื่อสร้าง sole พิเศษตัวนี้ขึ้นมา แล้ววันนี้ผมใช้เองมาแล้ว 2 ปีเหมือนกัน ไปสวิตเซอร์แลนด์ไปแบบเที่ยวหนาวหรือว่าไปออสเตรียอะไรเงี้ยครับเป็นคู่ที่ perfect ใส่ไปกินข้าวก็ได้ยังดูดีอยู่ หรือใส่ไปอยู่บนหิมะก็เป็นคู่ที่ผมว่าไม่มีใครทำเหมือนคู่นี้ชอบมากๆเหมือนกัน โอเคครับ ก็หลังจากที่เลือกโมเดลรองเท้าไปแล้ว เราก็มาเลือก material นะครับ อันนี้เราก็จะเป็นเหมือนเวลาไปแบบไปโชว์รูมรถเนี่ยก็จะมีเป็นแบบ interior ให้เลือกใช่ไหมครับ อันนี้เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราอยากได้เป็นแบบพวกเป็นหนังกลับเป็น suede หรือว่าอยากได้เป็นพวก deer skin บางคนเนี่ยจะชอบหนังที่แบบมี camouflage หน่อย อันนี้ก็จะแบบมีความแบบเออแบบมีความ subtle แต่บางคนอาจจะได้อะไรที่แบบมีความไม่เหมือนใครนะครับก็เป็นพวก leopard print อะไรเงี้ยครับแล้วก็มีหลายไซส์เหมือนกัน อันนี้ก็เป็น printed on suede นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราจะพาไปดูวิธีการในการวัดเท้าก่อนที่จะทำรองเท้าครับ หลังจากที่เลือก material เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาวัดเท้าตรงนี้นะครับ คือเรา combine technology กับ craftsmanship มาด้วยกันทำให้ผมว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่กับการทำรองเท้าทำให้รองเท้าแบบยังได้รูปทรงที่มีความคลาสสิกอยู่ แต่เราใช้เทคโนโลยีมาช่วยทำให้การทำรองเท้ามันเป็น process ที่ง่ายขึ้นสำหรับทุกคนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง 3D LiDAR scanner นะครับ ก็คือเอาเท้าเข้าไปวางไว้คือเท้าทุกคนเนี่ยสองด้านไม่เท่ากันอยู่แล้ว แล้วตัวนี้ก็จะสามารถวัดเท้าเราเพื่อเอา measurement ไปทำรองเท้าที่ factory ของเราครับ หลังจากที่เราวัดเท้าด้วยเครื่อง 3D scanner เราก็ส่งไปทำที่โรงงานนะครับ โดยใช้เวลาทำประมาณ 1 อาทิตย์ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถึง process ในการจัดส่งให้ลูกค้านะครับ แต่ถ้ามาที่ลอนดอนใช่ไหมครับ1อาทิตย์เสร็จแล้วเราก็ได้รองเท้ามาในกล่องนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเอากลับบ้านได้เลย ใครมาที่ลอนดอนก็มาร้าน Arthur Sleep ได้นะครับ อยู่ก็ร้านอยู่ที่Mount Street นะครับผม เวลามาก็สามารถเดินมาอยู่ตรง Mews เล็กๆนะครับผมใกล้ๆกับBarbara Sturm นะครับร้านก็อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็นสาขาใหม่ของเราครับ ยินดีต้อนรับถ้ามาที่ลอนดอนครับ แล้วก็ Trunk Show นะครับ เดี๋ยวเราจะมี Trunk Show ที่ประเทศไทยที่ร้าน Decorum ที่เกสรช่วงเดือนปลายเดือน April นี้นะครับผมถ้าใครสะดวกสนใจรองเท้าโมเดลไหน หรือมาลองก็ได้ครับ ให้รู้เจอกัน April ปลาย April นี้ครับผม